สวัสดีครับผม หน่อง คนหาผึ้งครับผม นี่เช่นเคยครับ ออกเลาะหาผึ้งหานิ้มครับผม วันนี้ก็มาคนเดียวครับ ขี่รถมาข้างทางครับผม เจอนิ้มรังหนึ่งครับ ก็รังไม่ใหญ่เท่าไรแล้วครับผม ก็จะสวยๆพอสมควรครับ อยู่ข้างทางครับผม มองไปก็เห็นนะครับ เห็นหัวหน้ามุมอุ้มครับ ไปให้ดูผึ้งกันเลยครับผม ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูผึ้งนิ้มกันนะครับ อยู่ข้างใน เห็นไหมครับ รังก็พอประมาณนะครับ โอ้ ครับผม เข้ากับพี่น้ำครับ ผม สวยครับ ทางเข้าครับ จะหนาม ครับผม เลียนแบบพิเรนครับ นี่ครับผม การซกแบบพรานสันครับ มีความโหดครับ พรานสันบอกไม่ต้องกลัวครับผม จัดสด นิ้มตัวน้อยกว่าเราครับ ครับผม ครับ หัวหน้าสวยๆครับผม เอาเลยครับ ไปนะครับผม อยู่ไม่ได้แล้วครับ ตอดครับ เป็นบทปวดครับ หามลงแล้วแบบครับผม อันตรายครับ อันนี้มีชุดป้องกันครับผม เราไม่มีชุดป้องกันไม่กล้าตีนะครับ ครับก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับผม ครับผมไม่ว่าจะผึ้งจะนิ่มครับต้องได้ตอดแต่เจ็บครับ ไปครับผมชุดป้องกันครับ มีถุงมือยางครับผม ลองตีดิบครับ ตอดครับ มีหมวกมีเสือครับผม ไม่ใช่ครับลืมไฟแช็กมาครับ ดูครับผม หัวหน้าก็สวยครับแต่ว่าล่างๆนะครับผม ได้หัวหน้าครับ นี่ครับผม นั่งสวยๆครับข้างทางครับ ดูครับผม ตัวนี้เขาเรียกอะไรผึ้งตัวผู้ไงครับผมดู แม่นางพญาเพียบเลยครับ ไปครับผม หารังต่อไปเลยครับ เจอมาก มาเจอผึ้งครับ ผึ้งนิ่มครับ ผึ้งมาจับครับผม ยังไม่เป็นครับ นี่ครับผมกลางกอไผ่ครับ น้องเป็นขนาดจะล้างใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับผม ขี่เลาะตามคลองมาเรื่อยครับ วันนี้ก็มาอีกเส้นหนึ่งครับ ผึ้งนิ่มกำลังมาลงครับผม นี่ครับ ก็ถ้าลองเป็นรังก็น่าจะรังสวยๆแล้วครับผม ไปครับ เดินหาเลาะจิ้วกอไผ่แถวนี้ดูครับผม นะครับถ้าลองเห็นก็จะถ่ายดูครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมหน่องคนหาผึ้งครับ วันนี้ฉายเดี่ยวอีกแล้วครับผม ไปครับผม ครับผม ขี่รถมาข้างทางครับ เป็นผึ้งหลวงครับร่างไม่ใหญ่เท่าไรครับผม ต้นสะเดาครับผมถ่ายดูครับ โอ้มือตื้อๆเลยครับ นี่ครับผม น่าจะเป็นแล้วครับ เห็นไหมครับผม กลางจอนะครับผม ต้นสะเดาครับ ร่างไม่ใหญ่เท่าไรเลยครับ ร่างงามเลยครับผม ผ่านมาครับผม มานะครับวันนี้ หนึ่งแล้วครับ เอาขออนุญาตทำครบแป๊บนึงครับแล้วขึ้นตีเลยครับผม หางสวยๆครับผม ถอดแล้วครับ ทางเล็กครับผม เดี๋ยวเพิ่งจะถอดแล้วครับผม หัวหน้าไม่น่าจะมีครับ มีหน่อยเดียวครับผม ดูครับ หางครับ พอสมควรแล้วครับ นี่ครับผม ครับผม ดูครับ สวยๆ ครับผม หามุมตั้งกล้องครับ ครับผม นี่ครับผม นางเงือกกอดกลางนะครับ ค่อยจะได้ครับผม นี่ครับผม จูบนะครับ เด่นนะครับผม รังเล็กแต่โหดครับ ครับผม โหดครับ ครับผม ข้างหน้าเหมือนสวยๆ ครับ มีติดหลอดหน่อยเดียวครับผม ไปครับผม ลงครับ เอาครับผม นี่ครับผม ลงมาแล้วครับ โดนสี่ห้าแม่ครับ หัวน้ำก็ไม่ได้แล้วนะครับ หัวน้ำไม่น้อยครับผม นี่ครับผม หัวน้ำครับ ล้างครับ ล้างก็ถอดแล้วครับผม ได้หน่วยเดียวครับ เอา ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม หน่องคนหาผึ้งครับ ไปครับ กลับบ้านครับผม ครับผม สวัสดีครับ